เคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัว YouTube นะครับที่ที่รันบนบนหน้าจอโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านไอตัว G-Box นะครับ เพราะว่าการการที่ตัว YouTube เป็นรันบน G-Box เนี่ยมันก็จะช้ากว่าตัวตัวตัวนี้แน่นอน ข้อดีของตัวนี้เนี่ยมันมันจะเหมือน YouTube บนบนแท็บเล็ตเลยนะครับผมเนี่ยเวลาเราเล่นไฟล์อะไรนะครับ เราก็จะสามารถย่อขนาดไฟล์ลงมาได้นะครับ
ในรถเป็น
เนี่ย
สี่สิบแปด โวลต์
เนี่ยเนี่ยเราเราสามารถย่อมันลงมา
ลดต้นทุน ได้ถึงสี่ เท่า แถมแจกให้ค่าย
อ่าเนี่ย
อีวี อื่นมาใช้ได้ฟรีๆ โอ้โหอะไรจะขวางขนาด
เนี่ย มันก็จะเป็นไซส์เล็กนะครับแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อได้
เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปรับชม เล่าให้ฟัง
อ่าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถจะกลับมาเล่นไฟล์ต่อ สมมติเราปิดไปแล้วเนี่ย มันจะอยู่ในมัลติมีเดียของของตัวรถเลยนะครับ มันก็จะใช้งานง่ายนะครับอ่าเห็นไหมก็จะใช้งานค่อนข้างง่ายครับอ่าทีนี้เรามาพูดถึงการ install ไฟล์กันนะครับ ก็ถ้าเป็นเฟิร์มแวร์ตัวเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง ไปแล้วเนี่ย วิธีการ install ไฟล์เราก็ไปที่ตัวนี้เสียบแฟลชไดรฟ์อ่ะแล้วเราก็มาดูที่ ยู เอส บี นะครับ นี่ที่แฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบไว้ ทีนี้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในโฟลเดอร์ third party อะไรแล้ว เราจะวาง เอ พี เค ตรงไหนก็ได้ เพราะว่าเราสามารถ install มันได้ใน หนึ่งจุดหนึ่ง มันจะมันจะ install ง่ายขึ้น ถ้าเราทำการปลดล็อกก่อนนะครับ ต้องปลดล็อกก่อนจะอัพ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ โอ ที เอ หนึ่งจุดหนึ่ง ทีนี้เราก็ไปโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมานั่นก็คือ YouTube นะครับ YouTube Premium นะครับ เราต้องลงย้ำนะครับ เราต้องลง สอง ตัวนี้ ตัวที่ หนึ่ง ก็คือลง YouTube ก็ install ไปตามปกติ เราก็กดแล้วเราก็กดโอเคไปอันนี้พอดีผมลงไปแล้วนะครับนะแล้วกดไปเนี่ยมันก็จะ install จนมันเสร็จแล้วมันก็จะตอบตกลงไปเอง พอดีอันนี้ผมมาลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว MicroG นะครับ มันก็จะคือ Vanced MicroG นะครับ MicroG คืออะไรก็คือมันจะเป็นเหมือน service ของ Google ที่ YouTube มันต้องการใช้นะครับ ซึ่งซึ่งในตัวตัวหน้าจอของรถเนี่ยมันไม่มี service ของ Google นะครับ ก็เราก็ต้องลงแล้วมันไม่สามารถลง Play Store ของ Google ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องการแค่บางส่วนของ service ของ Google ก็จะเป็นไมโครก็คือเหมือนตัว service ตัวเล็กๆ ของหน่วยหนึ่งของ Google นะครับ เราก็ลงทั้ง สอง ตัว หลังจากเราลงทั้ง สอง ตัวเสร็จเนี่ย ให้เราไปที่ตัวเมนูการตั้งค่าของรถนะครับ การบริหารจัดการแอปนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่า สอง จุดนะครับ ก็เกี่ยวกับ MicroG เพราะว่าเราต้องได้รับการสิทธิ์การเข้าถึงนะครับ ของแอป MicroG นะครับ ก็คือ Vanced MicroG นะครับ ตัว V นะครับเดี๋ยวผมหาหาก่อนว่ามันอยู่ไหน โอเค เดี๋ยวอ่ะตัว G นี้นะครับ ตัว G นี้ MicroG นะครับ กดเข้าไป เราก็ access ให้มันใช้งานได้นะครับ ให้มันเข้าถึงการการเข้าถึงของแอปนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็คือไอ้ตรงส่วนของปิดโปรแกรมอัตโนมัติเนี่ย นี่นะครับ ปิดโปรแกรมอัตโนมัติเนี่ย ให้เรา ปิด microG ก็คือหมายถึงว่าหลังจากที่มันสตาร์ทรถทุกครั้งเนี่ยสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องไปปิด microG มัน ก็คือ microG จะ run อยู่บนพื้นหลังก็คือ run service ของ Google เอาไว้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันเราถ้าเราลง Google เราก็ควรจะเปิด service ของ Google ไว้ให้ทำงานนะครับ อยู่เบื้องหลังอ่าก็จะประมาณนี้ มันก็จะ run อยู่เบื้องหลัง ทีนี้พอเราตั้งสองอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถใช้งานได้ครับ นี่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ หรือว่าถ้าเกิดใครเพราะว่าลงสองอย่างนี้แล้วยังใช้ไม่ได้ลอง restart รถเพื่อให้ microG มัน run ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค ก็สรุปคร่าวๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ